ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นรายงานวิจัยเกี่ยวกับประเพณีอุ้มพระดำน้ำที่เพชรบูรณ์ค่ะ เขาบอกว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเลย ที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูปลงไปดำน้ำทุกปี
ใช่ครับ ซึ่งพอได้ยินครั้งแรกเนี่ยคำถามที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือทำไมต้องเอาพระไปดำน้ำแต่พอเราเจาะลึกลงไปในข้อมูล
นั่นสิคะ
จะเห็นเลยว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่ความเชื่อนะครับ มันสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนอำนาจ และก็ธรรมชาติผ่านแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดหลักของเพชรบูรณ์มาตลอดเลย
นั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันจากจุดเริ่มต้นเลยดีไหมคะ ได้ยินว่าตำนานการค้นพบพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยอัศจรรย์มาก
ครับ ตำนานเล่าว่า มีชาวประมงไปทอดแห แล้วก็เจอพระพุทธรูปลอยทวนน้ำขึ้นมา
ลอยทวนน้ำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในแม่น้ำป่าสัก บริเวณที่เรียกว่าวังมะขามแฝบ เขาก็นำไปไว้ที่วัดไตรภูมิ แต่ปรากฏว่าพอถึงวันสารทไทย พระพุทธรูปกลับหายไปจากวัด
อ้าว หายไปไหนคะ
กลับไปอยู่ที่จุดเดิมในแม่น้ำครับ
โห แค่ตำนานก็น่าทึ่งแล้วนะคะ แล้วองค์พระเองล่ะคะ มีความพิเศษยังไงบ้าง
พิเศษมากครับ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ องค์นี้คือพระพุทธมหาธรรมราชา เป็นศิลปะขอมแบบบายัน อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด
ศิลปะขอมเลย
ครับ แต่จุดสำคัญที่สุดคือ ลักษณะที่เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ซึ่งเป็นการผสานสถานะของพระพุทธเจ้า เข้ากับความเป็นกษัตริย์ หรือที่เราเรียกว่าธรรมราชา
เดี๋ยวนะคะคำว่าธรรมราชาเนี่ยหมายความว่ายังไงกันแน่คะ เป็นทั้งพระพุทธเจ้าและกษัตริย์ในองค์เดียว หรือว่าเป็นแค่สัญลักษณ์
เป็นการซ้อนทับเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากครับ หมายถึงผู้ปกครองที่ใช้ธรรมะในการปกครองบ้านเมือง การที่พระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะแบบนี้ ก็สะท้อนว่าพื้นที่เพชรบูรณ์ในอดีตเนี่ยเอ่อเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญ แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับอาณาจักรขอมด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นมาถึงไฮไลท์ของงานกันบ้าง ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ ขั้นตอนการอุ้มพระดำน้ำเนี่ยเขาทำกันยังไงคะ
คือคนที่จะทำหน้าที่อัญเชิญองค์พระลงน้ำก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
นายฐานัดพ่อเมือง
ใช่ครับ ในฐานะพ่อเมือง ท่านจะอุ้มองค์พระลงไปในแม่น้ำแล้วก็ดำน้ำทั้งหมด หก ครั้ง
หกครั้งเลย
ครับ โดยจะหันไปทางทิศเหนือก่อน สาม ครั้ง
ทิศเหนือก็คือฝั่งต้นน้ำ
ถูกต้องครับ เพื่อเป็นการขอฝนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารจะได้อุดมสมบูรณ์
แล้วอีกสามครั้งที่เหลือล่ะคะ
ก็จะหันไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นปลายน้ำอีก สาม ครั้ง ความหมายก็จะตรงกันข้ามเลยครับ คือเพื่อขอให้น้ำลดไม่เกิดน้ำท่วม แล้วก็เป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ไหลไปกับสายน้ำ
โห เหมือนเป็นการสร้างสมดุลเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการสร้างสมดุลกับทวิภาวะของน้ำ คือภาวะน้ำท่วมกับน้ำแล้ง ในงานวิจัยถึงกับใช้คำว่ามันเป็นเหมือนเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ในการต่อรองกับธรรมชาติเลยทีเดียว
เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้ว พิธีกรรมมันเหมือนเป็นเรื่องของคนกับธรรมชาติล้วนๆเลย แต่จริงๆแล้วมันส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคนในชุมชนด้วยไหมคะ
ส่งผลอย่างมากเลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น พิธีกรรมนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมเลยนะ สร้างสำนึกร่วมกันของคนเพชรบูรณ์ ซึ่งจริง ๆ มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมาก
อืม
และยังเป็นกระบวนการผนวกรวมทางสังคมที่ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งมาจากส่วนกลาง ได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำท้องถิ่น ผ่านการเป็นผู้นำในพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกสัญลักษณ์ที่น่าสนใจ คือการจำลองกรมการเมืองทั้งสี่หรือจตุสดมโบราณที่มาร่วมในขบวนเรือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เวียงวังคลังหน้า ซึ่งก็คือการเอาตัวแทนจากสี่ฝ่ายหลักของบ้านเมืองมาร่วมเป็นสักขีพยาน เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากเรื่องความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ยังมีการโยนข้าวต้มลูกโยนของชาวบ้านด้วย
ครับ อันนั้นก็สะท้อนถึงการมีส่วนร่วมและความสามัคคีของคนทั้งเมืองเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ พอฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนกับว่าประเพณีอุ้มพระดำน้ำเนี่ย เป็นมากกว่าแค่ความเชื่อทางศาสนาไปแล้ว
ถูกต้องครับ มันคือสถาบันทางสังคมที่ทำงานและปรับตัวมาหลายร้อยปี เพื่อยึดโยงทั้งคนกับธรรมชาติ และคนกับคนเข้าไว้ด้วยกัน
เป็นแกนกลางของสังคมเพชรบูรณ์เลย
ใช่ครับ แต่เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ในยุคปัจจุบันที่ประเพณีนี้กลายเป็นเทศกาลท่องเที่ยวระดับชาติไปแล้ว
ดึงดูดคนได้เยอะมาก สร้างรายได้มหาศาล
ใช่ครับ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรม กับการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม เพื่อการท่องเที่ยวได้ยังไง
นั่นสิคะ
นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดสำหรับพวกเราต่อไปครับ